สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับน้องแจนเช่นเคยนะคะ ก็จะพารถคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ วันนี้เราอยู่กับตัว Celerio ตัวนี้ตัว จี แอล นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาท คันนี้บอกเลยว่าสีแปลกตาทุกคนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีพิเศษที่เรา wrap สติกเกอร์ขึ้นมานะคะสำหรับลูกค้าที่ request เข้ามาวันนี้ค่ะ ก็จะออกเป็นในแนวสีเทาแลมโบนะคะ แล้วก็ ตัดด้วยตัว กระจังหน้าของตัวรถ แล้วก็เป็นในส่วนของชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านรอบคันเลย คันนี้ก็ดูสวยๆ เท่ดุดัน แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนนะคะ ก็ในส่วนของด้านบนนี้เป็นในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ อันนี้ติดเพิ่มเติมสำหรับเพิ่มความหล่อให้สำหรับรถคันนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกด้วย คันนี้ใส่เพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนแนวของซุ้มล้อทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็เป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ที่เป็นสีดำด้านเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็เด่นๆอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นลายที่ลูกค้าเลือกเองนะคะ แล้วก็เป็นยาง หนึ่งเก้าห้า ค่ะ แล้วก็ อาร์ สิบห้า ค่ะ หน้ายางอยู่ที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ส่วนด้านข้างอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดจากศูนย์นะคะ ติดให้ลูกค้าทั้งรอบคันเลยค่ะ ข้างบนนะคะยังมีในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถให้ลูกค้าใช้เพื่อความสวยงามนะคะ ใช้งานอาจจะได้ประมาณหนึ่งนะคะ ในส่วนของด้านในโอ้โหบอกเลยคันนี้จัดเต็มด้านในยังมีในส่วนของเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเขาเรียกว่าเบาะหนังแบบเลโทรนะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมตัดกับสีน้ำตาลส้มอิฐละกัน นี่เลยใส่ให้ลูกค้าทำให้ภายในรถกว้างขวางมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวจอ Android นะคะ ตัวนี้เป็นจอ เก้า นิ้วสำหรับรถรุ่น Celerio ค่ะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วย นี่เลย โอ้โห บอกเลยคันนี้ไม่มีที่ไหนเหมือนและไม่เหมือนใครแน่นอน ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ชุดกับชุดเดียวกับตัวชุดแต่งนะคะ ก็เป็นชุดของซานโตนะคะ ชุดใหญ่เลยตัวนี้ก็มีท่อคู่ให้ทั้งสองข้างสี่สองคู่สี่ท่อเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ ชุดแต่งทั้งหมดเป็นสีดำด้านนะคะ ที่ตัดกับตัวรถเพื่อความโดดเด่นของตัวชุดแต่งด้วยเช่นกันค่ะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นเรามีโปรโมชั่นดีๆ ให้ลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือใช้เงินออกรถน้อยที่สุด หรือจะเป็นแคมเปญไหนที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันในแฟนเพจแล้วก็ YouTube Channel ของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราให้เบอร์ติดต่อไว้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแจนทำคลิปดีๆ มาสำหรับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ